แต่เศร้าใจกับพระเฉยๆว่า พระคนอื่นจะทำดิฉันไม่ค่อยจะมีปัญหานะชาวบ้านร้านตลาดจะทำก็เรื่องของเขาแต่ดิฉันรู้สึกพระมีหน้าที่ต้องดึงสติคนต้องให้สติคนต้องชักพาคนมาในทางที่มันเป็น สัมมาทิฏฐิให้มันมีความเห็นถูกต้องเกี่ยวกับเรื่องของความรวยก็ดีการหาทรัพย์ก็ดีต้องสอนให้คนเชื่อมั่น ในคุณธรรมของตัวเองภายในตัวเอง ต้องสอนให้คนเชื่อมั่นในกำลังแห่งความเพียรความวิริยะความอุตสาหะ การทำมาหากินชอบพระต้องมุ่งเน้นให้คนเชื่อและศรัทธาในเรื่องนี้การเก็บออม การใช้สอยทรัพย์มันมีหมดพระเจ้าสอนไว้หมด นะสอนให้คนเห็นโทษของ อบายมุขต้องสอนให้คนเห็นโทษ เนี่ยสอนให้เขารู้จักเก็บออมเป็นแบบอย่างให้เขาทำให้เขาเห็นว่า ถึงเราทำมาหากินสุจริตเราอาจจะไม่ได้ร่ำรวยล้นฟ้าแต่มันทำให้เรามีกินอยู่มีกินได้นะถ้าเราเก็บออมแล้วเราก็ ไม่เอาตัวเข้าไปเกี่ยวข้องหรือยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของอบายมุขจนเกินไป ไม่ไปสู่ทางแห่งความเสื่อมทรัพย์อ่ะโดยที่ไม่ใช่เหตุเราก็สามารถมีเงินเก็บได้ นะ เราก็ต้องสอนแต่พระก็ไม่สอน พระก็ทำพิธีตามกิเลสของฆราวาสอยากรวยใช่ไหมมามา โอเคอยากรวย อยากรวยมามีคนถามว่าแพรรี่ศรัทธาพระเจ้าตากสินไหมคนจันทบุรีต้องถามก่อนว่าศรัทธาแบบไหน ถ้าศรัทธาแบบถ้าว่าไป บูชาไปบนบานไม่ศรัทธาแบบนั้นค่ะ ดิฉันศรัทธายกย่องท่านในฐานะของคนที่กอบกู้เอกราชให้ชาติบ้านเมือง เป็นคนที่เสียสละอุทิศพระองค์เพื่อชาติบ้านเมือง กอบกู้เอกราชขับไล่พม่าให้มันออกไปจากกรุงศรี ใช่แล้วเรารวบรวมไพร่พลผู้คน ให้ชาติมีความปึกแผ่น ดิฉันบูชาไม่ใช่บูชาติดิฉันอะไรอะ นับถือนั่นแหละ ไม่รู้จะใช้คำอะไรแบบที่คุณใช้อะ ในฐานะที่เป็นแบบนี้ในฐานะที่ท่านเป็นพระมหากษัตริย์ ที่มีคุณูปการกับชาติบ้านเมืองแต่ไม่ได้ไปนับถือในฐานะที่ว่าท่านเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดิฉันจะไปบนบานไม่ใช่แล้วฉะนั้นแสดงว่าไม่ได้เห็นท่านเป็นพระมหากษัตริย์ที่มีคุณูปการกับชาติแล้วเห็นว่าท่านเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้ว ซึ่งใครจะไปบูชาแบบนั้นก็เรื่องของเขานะดิฉันก็ไม่ได้ว่า แต่ถ้าถามดิฉันนะ ว่าอ่ะเหมือนดิฉันนับถือพระเจ้าตากสินไหม นับถือพระนเรศวรไหมก็ต้องนับถือใช่ไหมในฐานะที่ท่านเป็นบรรพชนใช่ไหมล่ะเป็นผู้แบบ กอบกู้ชาติบ้านเมืองให้เราเสียสละใช่ไหม เราก็ต้องแบบรู้คุณท่านนะใช่ไหมเราเป็น ลูกหลานใช่ไหมเราเป็นลูกหลานเป็นอนุชนคนรุ่นหลังใช่ไหมเราก็ต้อง เห็นแก่คุณที่ท่านทำความดีความงามมาไว้เยอะแยะใช่ไหมล่ะ ใช่ไหม แต่จะให้ไปบนบานไม่เอานะ <laughs> จะให้ไปบนบานแล้วเอาไก่ไปถวายไม่เอา <laughs> แต่ถ้าให้ดิฉันไป บนบานแล้วให้เอาไก่ไปถวายท่านดิฉันไม่ทำนะ ไม่เอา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  คุณแพรพูดเรื่องบัญชีม้าหน่อย วุ่นวายกันไปหมดในคนแห่ไปถอนเงินแล้วมันเชื่อบัญชีม้าเนี่ย แต่เขาเปลี่ยนนโยบายแล้วเนี่ยเขาเปลี่ยนอันนี้แล้วคือเขาจะอายัดแค่เฉพาะยอดเงินที่มันมีการโอนเข้าค่ะซึ่งมันควรทำตั้งแต่แรกแล้ว มันไปอายัดทั้งบัญชีไม่ได้หรอกเพราะว่าทุกวันนี้คนเขาค้าขายออนไลน์กันมันต้องมีการโอน มันต้องสแกนยุคนี้ใครถามว่าคนมีไหมคนที่ซื้อของเงินสดมีแต่มันน้อยแล้ว วันนี้คนจ่ายเงินซื้อของเขาก็สแกนกันช่ำใช่มันสะดวกไงไม่ต้องพกเงินสด
เดี๋ยวนี้วัยรุ่นเขาก็สแกน ก็เหลือแต่เท่าคนแก่ที่ว่าทำไม่เป็น
มันไม่ต้องพกเงินสดเนี่ยเดี๋ยวคนเจนเดี๋ยวรุ่นคนเจน Y ขยับขึ้นไปเนี่ยนะยุคต่อไปข้างหน้าเงินจะเป็นเงินดิจิตอลหมดแหละดิฉันว่า ธนบัตรเนี่ยอาจจะแทบจะไม่มีแล้วไม่รู้นะอีก10-20 ปีข้างหน้าคนอาจจะไม่จับธนบัตรแล้วเดี๋ยวนี้มันเงินมันอยู่ในรูปแบบเงินดิจิตอลหมดแล้ว
อยู่ยังไงอะเธอที่ท่าน
ก็ดิจิตอลก็เงินดิจิตอลเงินออนไลน์ไง
อ๋อ
มีแต่ตัวเลขในบัญชีสแกนจ่ายทุกสิ่งทุกอย่าง
อ๋อ อ๋อ
ก็ไม่ต้องจับธนบัตรไม่ต้องใช้ธนบัตร
เงินอยู่ในธนาคารอย่างเดียว
มีแต่ตัวเลข สะดวกสบายก็สะดวกสบายแต่อันตรายสุดๆอันตรายสุดๆในยุคที่แบบเรายังควบคุมเรื่อง call center ควบคุมเรื่องบัญชีม้าอะไรเนี่ยไม่ได้เนี่ยอันโคตรอันตรายเลยนะ ข้อดีมีไหมมีความสะดวกสบายแต่ความอันตรายของมันก็คือ นั่นแหละ ถ้ามันแบบโปรแกรมมันมีปัญหาคนแฮกข้อมูลก็คือจบเลยนะหมดเลยนะเงินเก็บ คือหมดเลยนะ ใช่ มีคนบอกว่าต่อไปจะใช้เงินสดแล้วจากสังคมไร้เงินสดแก้ปัญหาผิดจุดคนกังวลอันนี้เป็นไปได้นะ จากตอนแรกที่เราคิดว่ามันจะแบบสังคมแบบไร้เงินสดอะ พอมันมาเจอปัญหาพวกเนี้ยปัญหาที่มันแบบที่มันแก้ไม่ถูกจุดเนี่ย การแบบ หลอกลวงกันอะไรกันอย่างเงี้ย คอเซ็นเตอร์คนจะแบบ กลัวการใช้เงินออนไลน์ คนจะกลัว ขนาดธนาคารคนยังแบบไม่ค่อยจะเชื่อมั่น <laughs> อยู่ดีๆบัญชีถูกอายัดอย่างเงี้ยคืออะไรใครจะอยากฝากเงินล่ะอยู่ดีๆบัญชีถูกอายัด เป็นดิฉันก็ไม่อยากฝากเงินเหมือนกันนะ
มาแล้วสบาย
พูดตรงๆ
ถ้าแม่บอกเข้าบ้านวิ่งหนีนะจะตี
กดตะกร้านะคะ 1,700 ท่านมา กดตะกร้านะคะขอบคุณนะคะอุดหนุนทุเรียนกวนหน่อยค่ะแม่วันนี้มาขายตั้งใจมาขายทุเรียนกวนโดยเฉพาะเลยนะคะใครใจดีอุดหนุนทุเรียนกวนหน่อยนะคะ 1,700 ท่านขอแค่7ท่านนะคะ7ท่านอุดหนุนกวนหน่อยนะคะกวนมีทอดมีค่ะกดดูในตะกร้าได้เลย อุดหนุนด้วยสั่งทุเรียนทอดพิเศษ2ชุดเหมือนเดิมขอบคุณค่ะทุเรียนทอดมีโปร2ถุงลด200นะคะสั่งได้นะคะ กวนก็ได้ทอดก็ได้นะคะแล้วแต่อยากสั่งเลยอุดหนุนแล้วจ้าขอบคุณค่ะ คอลเซ็นเตอร์มันเริ่มระบาดอีกแล้ว ดิฉันก็โดนเนี่ยดิฉันน่ะโดนแย่งลูกค้าไปเยอะนะจากมิจฉาชีพอะ บางทีมันทำให้เราแบบยอดขายเราเสียหายเหมือนกันนะ
ไปเข้าบ้าน
เพราะว่ามิจฉาชีพมันไป หลอกลวง
เข้าบ้านเลยเขาก็รู้
ลูกค้าไง
แล้วหนึ่งตัว
มันยิงแอดยิงอะไรเนี่ยแล้วลูกค้าแบบไม่กล้าสั่งของเรามันก็ทำให้เราเสีย ฐานลูกค้าไปเยอะจากการที่เขาโดนหลอกแล้วเขาก็ ไม่กล้าซื้ออีก จริง
อ่ะ
เธอเอา จับให้แม่เลยนะ โป้ยโป้ย
จะเอาให้แม่หรือเปล่าจะให้ จะเอา
ทุเรียนอะไร
เร็วจริง
ผมศิษย์โสธรเสียความรู้สึกอีกแล้วตอนนี้มันมีสองวัดก็คือวัดเรื่องวัดโสธรดิฉันไม่ได้ตามแต่ตอนนี้ที่มีเขาพูดถึงวัด นาป่าพงกันเนี่ยดิฉันไม่รู้ว่าเท็จจริงยังไง ไม่อยากให้มีข่าวเนาะอยากให้เหลือแบบวัดดีๆพระดีๆไว้ให้เราแบบเป็นที่พึ่งได้บ้าง
ต่อไปเข้าไป
ในมุมของคนที่แบบยังพึ่งตัวเองไม่ได้หรือแบบฟังธรรมก็ต้องยึดอาจารย์อยู่อย่างเงี้ยมันก็
ได้แล้วหนึ่งตัว แม่
จำเป็นนะในมุมหนึ่งคนที่ศรัทธายังไม่มั่นคงอ่ะ ศรัทธายังไม่เข้มแข็งศรัทธายังไม่มั่นคงมีพื้นฐานความรู้ทางศาสนาน้อยอย่างเงี้ยก็เขาก็ยังจำเป็นจะต้องพึ่งพระที่เขานับถือเป็นครูบาอาจารย์ในการฟังธรรมอยู่ วัดนาป่าพงไปถามแล้วเป็นภาพเก่าที่ชนะคดีเดี๋ยวรอวัดเขาออกมาชี้แจงแล้วกันค่ะ ให้เขาออกมาชี้แจงดีกว่าตอนนี้มันมีคนไปพาดพิงเขาเรื่องเงินไงเรื่องเส้นเงินเรื่องการเงินน่ะ อยากให้วัดออกมาชี้แจงเรื่องประเด็นนี้ แล้วก็ที่กาฬสินธุ์ก็มีรูปหนึ่งที่ยอมสึกอ่ะหลวงพ่ออะไรอ่ะอายุมากแล้วนะคะ70กว่าแล้วใช่ไหม78หรือเท่าไหร่ มาสึกตอนอายุเยอะมากเลย กาฬสินธุ์อ่ะรูปหนึ่งแล้วก็เป็นเกจิที่คนศรัทธาเยอะด้วย เฮ้ยเศร้า เศร้า ในฐานะของคนที่เคยอยู่วัดไม่ได้รู้สึกดีนะ <laughs> รู้สึกเศร้า
ไม่ร้อนเลยนะเปิดพัดลมเออ
รู้สึกเศร้าเอาเบอร์หนึ่งพอเบอร์หนึ่งพอนะมันเดี๋ยวมันแรง
ชิว
รู้สึกเศร้า
เข้าบ้านเข้าบ้าน นั่นนะ
ความผิดส่วนตัวของมานี่มาแล้วมาแม่ก่อน
อ้าวพอ
ความผิดส่วนตัวของคนมันทำให้
เอา
เสื่อมศรัทธาไปทั่วเลย หลวงพ่อเมืองอะไรนั่นแหละแต่ดิฉันไม่ได้รู้จักท่านนะคะแต่เห็นข่าวแล้วรู้สึกเหมือนมีคนแบบมีลูกศิษย์ท่านอะแบบเสียดายหลายหลายคนไงที่เขาออกมาโพสต์อะก็เข้าใจได้ในมุมของลูกศิษย์ที่เขานับถือนะ ก็เสียดายไงมัน แต่ก็คงมีมูลมีอะไรแหละไม่งั้นท่านไม่ยอมถูกง่ายๆหรอก คิดยังไงกับการอายัดบัญชีเขาแก้ไขแล้วค่ะตอนแรกก็กลัวอยู่เหมือนกัน โดยเฉพาะ เราขายของออนไลน์เราต้องกลัวอยู่แล้ว เพราะเราจะไปรู้ได้ไงว่าลูกค้าเรามันมีเป็นร้อยๆคนร้อยๆพันๆคนอย่าว่าแต่ร้อยคนเลยมันมีเป็นพันๆคน แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าคนที่โอนมามันเป็นใคร เข้าใจ feeling ไหมแล้วกูจะรู้ไหม กูเป็นแค่แม่ค้าค่ะกูไม่ได้เคยทำอะไรผิดกฎหมาย แล้วกูจะไปรู้ไหมว่าอีลูกค้าที่มาซื้อเนี่ยมันเป็นบัญชีผ่านบัญชีม้าของใคร ไอ้ป้อย แล้วมันแฟร์กับเราไหม อายัดบัญชีแล้วบัญชีโอนเงินไม่ได้เนี่ยก็จบแล้ว ร้านไม่ให้สแกนจ่ายเลยเขากลัวไง เขากลัวไงคะ เขากลัวไง <laughs> ก็เข้าใจเขาร้านเขาก็กลัวไง แล้วบางคนเขาไม่ได้มีเงินในบัญชีเยอะเข้าใจปะล่ะ แล้วเงินเขาก็ต้องใช้หมุนน่ะแล้วถ้าบัญชีเขาโดนอายัดมันก็เดือดร้อนไง บางคนเงินในบัญชีเขามีไม่กี่แสน ซึ่งในมุมมองของคนอื่นอาจจะดูว่าเยอะนะเงินแสนนะแต่ว่า สำหรับคนที่ค้าขายทุกวันนะมันไม่ได้เยอะนะเงินแสน เข้ามาออกไปไง เวลาต้องใช้หมุนในการซื้อของเข้าร้านเข้าอะไรมันไม่ได้จะมันไม่เยอะนะ แต่คุณไปอายัดเขาว่าเขาเดือดร้อนแน่ จะเอาเงินที่ไหนมาหมุนขายของ คนถึงออกมาด่ากันพร้อมใจกันด่าก็เพราะแบบนี้แหละ ที่คนพร้อมใจกันด่าก็เพราะแบบนี้แหละ เหตุผลมันเป็นแบบนี้แหละ ความวัวยังไม่ทันหายความควายเข้ามาแทรก <laughs> หลายเรื่องนะปวดหัวปวดหัว คุณแพรรี่มีความคิดยังไงกับการเปิดด่านเปิดได้ค่ะแต่มันต้องเปิดภายใต้เงื่อนไขหลายๆอย่าง คือต้องทำให้เราไม่เสียเปรียบอะ คือถ้าเปิดแล้วปัญหามันกลับมาใหม่หรือเปิดแล้วกัมพูชา ไม่ต้องรับผิดชอบหรือไม่ต้องเรียนรู้อะไรจากปัญหาก่อนหน้านี้ที่มันเกิดขึ้นน่ะดิฉันว่ามันไม่แฟร์นะคะแต่ดิฉันไม่ได้เป็นคนที่มีความรู้เรื่องการเมืองเยอะนะอันนี้ดิฉันพูดในฐานะความรู้สึกนึกคิดของประชาชนคนหนึ่งก็แล้วกันดิฉันรู้สึกว่าก็เข้าใจในมุมของคนที่เดือดร้อนผู้ประกอบตัวแทนผู้ประกอบการอะไรใดๆที่อยู่ชายแดนที่เขาเคยมีผลกำไร จากการค้าชายแดนแต่ว่านั่นแหละมันก็ต้องดูหลายๆมุมก็คือต้องทำข้อตกลงกัน เหมือนที่ท่านอนุทินแกพูดอ่ะแกพูดดีนะดิฉันไม่ได้โปแกนะแต่ว่าเรื่องนี้คือมันไม่ใช่ว่าง่ายๆอ่ะคือมันต้องตกลงกัน มันต้องตกลงกันแล้วก็มีเงื่อนไขอะไรใด ๆ บ้าง ที่มันจะไม่ทำให้ปัญหาความขัดแย้งแบบที่มันเคยเกิดมันเกิดอีกต้องไม่ให้มีเลย ต้องไม่ให้มันมี ถ้าทำได้ก็ดีแต่ถ้ามาเหลี่ยมอีกแต่ถ้าเปิดแล้วเหลี่ยมอีกอะไรอีกอย่างเงี้ย ก็อย่าเปิดค่ะ <laughs> อย่าเปิดค่ะถ้ามันเหลี่ยมนะอันนี้ถ้าพูดถึงว่าถ้ามันเหลี่ยมอะ ถ้ามันเหลี่ยมมันไม่จริงใจอะ การค้าระหว่างประเทศใช่ไหมความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างประเทศอะมันก็ต้องควรมาพร้อมกับความจริงใจใช่ไหมล่ะ อันนี้พูดในฐานะมุมมองของประชาชนทั่วไปนะดิฉันรู้สึกว่ามันควรมาพร้อมกับความจริงใจ มีความจริงใจ มันต้องมีถ้าเหลี่ยมไม่เอานะ ถ้าเหลี่ยม <laughs> อย่าเหลี่ยมอย่าไปยอมมันนะ ถ้าอยากได้ความสัมพันธ์ที่ดีอะไรดีต้องเลิกเหลี่ยมก่อน บ้านน้องฟอร์ดอยู่ใกล้ชายแดนไหมไม่อยู่ค่ะไม่อยู่ค่ะอยู่ไกลชายแดนอยู่ไกล ไม่ได้ผลไม่ได้รับผลกระทบเป็นพื้นที่ปลอดภัยค่ะเพราะว่าตอนที่เกิด แม่เขาเปิดพัดลมให้ใครวะตอนที่เกิดเหตุอ่ะ มีคนอพยพเข้ามา ไม่ใช่อพยพสิ ไม่รู้ใช้คำว่าอะไร มีคนอะไรลูกจะเข้าบ้านเหรอมีคนมาอยู่ที่โรงเรียนใช่ท่านคึกฤทธิ์ไหมมันมีแต่ตอนนี้มันมีแต่คำ มันใช้อะไรอ่ะมันมีแต่คำกล่าวหานะพาดพิง ใช่ค่ะใช่ใช่ ใช่ใช่หมายถึงว่าใช่บุคคลที่เขากล่าวหาพาดพิง แต่ว่าหลักฐานอะไรใดๆยังไม่เห็นเลยยังไม่เห็นเลยค่ะ ฉะนั้นก็อย่าเพิ่งปกลงตรงใจ ว่าปกลงตรงใจ เฮ้ยตกลงปรงใจตกลงปรงใจที่จะเชื่อหรือไม่เชื่อนะคะเรารอก่อน เคสนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจเขายังไม่ได้ว่าอะไรเลยยังไม่เห็นมีตำรวจออกมาพูดออกมาแถลงอะไรเลย ก็ต้องรอดูก่อนต้องรอดูก่อนนะคะว่าเจ้าหน้าที่เขาจะขยับไหมหรือว่าอะไรใดๆไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเป็นการที่เราไปกล่าวหาเขาเนาะ รอดีกว่ารอติดตาม รอติดตาม ใช่แต่เห็นเพจเอาไปลงเยอะหลายเพจอยู่ค่ะแต่รอติดตามแล้วกัน นะครับปีแห่งการล้างบางผู้วิเศษ ทั้งผู้วิเศษทั้งพระโดนกันเป็นขโยงเลย โดนทั้งผู้วิเศษโดนทั้งพระภิกษุนะคะก็โดนกันไป วันนี้ทำงานเหนื่อยมากๆเหนื่อยทั้งกายและใจถ้าวันไหนคุณแพรรี่เหนื่อยคุณแพรรี่ให้กำลังใจตัวเองยังไงถ้าเหนื่อยก็คือนอน ถ้าวันไหนเหนื่อยดิฉันไม่ทำอะไรเลยถ้าเหนื่อยก็ไม่ทำอะไรเลยนอน นอน หรือถ้า เป็นช่วงที่มันยังไม่ใช่ช่วงที่เราจะนอนหมายถึงว่าถ้ามันแบบมันไม่ได้เหนื่อยตอนกลางคืนอะไรเงี้ยนอนกลางวันก็หาอะไรทำไปหาอะไรอร่อยๆกินดูหนังสักเรื่องนึง อะไรแบบนี้ค่ะ วิธีการ เหนื่อยเราก็ต้องรู้ตัวว่าเราเหนื่อย ถ้าเราเหนื่อยเราก็ต้องรู้ตัวว่าเราเหนื่อยนะคะทุกคนมันมีความเหนื่อยล้าได้เป็นเรื่องปกติ มันมีความเหนื่อยล้าได้เมื่อเราทำงานเราต้อง มีภาระให้เรารับผิดชอบแบกรับนู่นนี่เนี่ยหลายอย่างการต้องเจอผู้คน นะบางทีก็ เหนื่อยกับงานก็เรื่องนึงต้องมาเหนื่อยกับคนอีกอะไรอีกหลายๆอย่างหลายๆเรื่องนะคะแต่ว่ามนุษย์เรามันก็มีขีดความสามารถมันมีข้อจำกัด มีขีดจำกัด มีขีดความสามารถในการที่จะอดจะทน หรือจะทำหรือแม้แต่จะทำ เราก็ต้องรู้ตัวค่ะเหนื่อยก็ต้องยอมรับว่าตัวเองเหนื่อย แล้วก็วิธีการฮีลใจของแต่ละคนไม่เหมือนกันเรามีความสุขกับอะไรเราก็ต้องอยู่กับสิ่งนั้นเหมือนอย่างที่ฉันพูดไงถ้าวันไหนเหนื่อยมากๆทำงานเหนื่อยแล้วก็ไม่ทำอะไรนอนก่อนขอนอนก่อน นอนเหมือนดิฉันแบบถ้าวันไหนดิฉันแบบมีงานเยอะหรือต้องตื่นแต่เช้าทำงานถ้าสมมติว่าวันนี้ ตื่นเช้า วันนี้ตื่นเช้า ทำงานสมมตินะคะวันนี้ดิฉันต้องตื่นเช้าทำงาน แล้วดิฉันเป็นคนนอนดึก อย่างเงี้ยทำงานเสร็จดิฉันไม่ทำอะไรเลยดิฉันจะขอนอนก่อน นอนก่อนไม่กินด้วยนะนอน นอนก่อน ให้หายเพลียก่อนตื่นมาค่อยไปหาอะไรกินค่อยหาอะไรทำ เหนื่อย นะ ถ้าเราพักผ่อนไม่เพียงพอ ทำงานเยอะมันจะสลวนไปหมดเลยนะร่างกายเราก็พังสุขภาพจิตก็เสีย มันเกี่ยวข้องกันนะคะมันไม่ได้แยกจากกันอย่างสิ้นเชิงนะ สุขภาพกายกับสุขภาพใจมันเกี่ยวเนื่องกัน วันไหนสุขภาพกายเราไม่ดีมีผลต่อสุขภาพใจนะคะ การที่เราพักผ่อนน้อย การที่เราพักผ่อนน้อย บางทีก็มีผลต่อฮอร์โมน มีผลต่อภูมิคุ้มกัน อารมณ์ มีหมดเลย หมดเลยแต่ถ้าวันไหนเราได้แบบ ถ้าวันไหนเราแบบได้แบบ พักผ่อน อย่างเต็มที่เราได้พักผ่อนอย่างเต็มที่นอนอย่างเพียงพอวันนั้นเราจะรู้สึกว่าเราสดชื่นนะเพราะเรามีพลัง เราจะรู้สึกว่าเราสดชื่นสมองเราจะโล่งแต่ถ้าวันไหนเรานอนน้อยพักผ่อนน้อยทำงานเยอะๆสมองมันจะตึบเลยนะมันสมองมันจะตึบหัวมันจะหนัก หงุดหงิดง่ายอะไรง่าย ดังนั้นก็ต้องให้มัน balance กัน ก็ต้องให้มัน balance กัน เหนื่อยก็นอนค่ะพักผ่อน ตื่นนอนแล้ว อาจจะหายเหนื่อยไปเองก็ได้ พอได้นอนอิ่มๆแล้วตื่นมาอาจจะหายเหนื่อยไปเองก็ได้ กายหยาบกายทิพย์กำลังมาตอนนี้ <laughs> ใครคะกายหยาบกายทิพย์ พูดเรื่องวัดนาป่าพงแน่ ก็รู้เท่าที่ทุกคนรู้ค่ะแค่นั้นเลย ก็คือมีคนกล่าวหา ตามนั้นแต่ว่าใด ๆ ก็คือข้อมูลในเชิงลึกอะเรายังพูดไม่ได้ เพราะว่าตำรวจเขายังไม่พูดเลย นะเรื่องเงินเรื่องอะไรที่ไปกล่าวหากันมันก็ต้องให้ตำรวจเขาขยับก่อน ถ้าตำรวจเขายังไม่ขยับ ไปพูดยังไงแล้วเขาเสียหายเดี๋ยวเขาฟ้องเรานะเขาก็มีคนศรัทธา ใช่ไหมเขาก็มีลูกศิษย์มีคนนับถือไปพูดส่งเดช โดยที่เราไม่มีหลักฐานนะ เดี๋ยวก็โดนฟ้องสิ ใช่ไหม